โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับผมอยู่กันในช่อง หนึ่ง จี ดี ซี เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาอ่ารีวิวนะครับเป็นกิจกรรมนี่เลยนะครับ กิจกรรมของ Fashion Week นะครับเป็นกิจกรรม Super Fashion Cookie Fashion Week นะครับก็กิจกรรมอันนี้นะครับก็จะมา <laughs> อ่าอธิบายทุกคนนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับก็อาจจะยังงงในกิจกรรมนี้นะครับต้องสำหรับ กิจกรรมนะครับ Super Fashion Week เนี่ย Cookie Fashion Week เนี่ยว่ามันต้องเล่นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมเนาะ อืม ก่อนอื่นเลยนะครับเนาะกิจกรรมอันนี้นะครับ เมื่อใครที่เข้ามาตอนแรกนะครับเนาะแบบ เข้ามาตอนแรกเลยนะครับ จะมีให้เราเลือกนะครับ ก็คือจะมี skin สอง skin ให้เราเลือกด้วยกันนะครับ จะเป็น skin ของตัวซาเบลกับตัวคุกกี้ช็อกโกแลตบงบงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมเลือกคุกกี้ซาเบลมานะครับ เพราะว่าผมอยากจะเอา skin เขามาเล่นกับตัวละครนะครับ เพราะว่าตัวคุกกี้ช็อกโกช็อกโกแลตบงบงเนี่ยน่าจะมาในเดือนหน้าไอ้มาในกลางเดือนหน้าเนาะก็นานไปหน่อยนะครับเนาะก็ เดี๋ยวจะมาอ่าบอกนะครับว่าโหมดเนี่ยต้องเล่นยังไงบ้างเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับโหมดนี้นะครับ ใครที่มีคุกกี้รสซาเวลเนี่ยนะครับอ่าชาเวลซาเวลนะครับก็จะได้บอยอ่าพออ่าได้มอบ point ตำแหน่งโบนัส อ่าอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะบวกเพิ่มไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเล่นได้ ยี่สิบห้า ก็จะบวกไป ยี่สิบห้า ก็จะเป็น ห้าสิบ อะไรประมาณนั้นเนาะก็บวกไป หนึ่ง เท่านะครับเป็นเป็นบวกไปอีกหนึ่งเท่านะครับแต้มเนาะอ่าสำหรับ point โบนัสนะครับหลายคนอาจจะงงว่า point โบนัสเนี่ยคืออะไรนะครับนี่เลยนะครับเวลาเราเล่นเราเวลาเราเล่นเกมหนึ่งอ่ะจบนะครับเราจะได้ point โบนัสนะครับเนี่ยแล้วมันจะได้ภารกิจข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเมาส์ผมนะครับจะเป็นตำแหน่งปัจจุบันเนี่ยอันนี้ดีไซเนอร์แบบมือโปรนะครับเนาะนี่เลยเห็นไหมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม จะมีจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ด่านนะครับถ้าเราเก็บ ตำแหน่งโบนัสตรงเนี้ยนะครับครบตามจำนวนแล้วก็จะปลดล็อกด่านไปจนครบสี่ด่านนะครับแล้วพอครบสี่ด่านปุ๊บนะครับก็จะมี mission ประจำวันนะครับให้เรามาเก็บนะครับถามว่า mission ประจำวันนี้ได้อะไรได้ลูกบาศก์นะครับได้ลูกบาศก์สิบห้าอันสูงสุดสิบห้าอันนะครับก็จะได้ทั้งหมดสี่อันด้วยกันนะครับสี่ map เลยนะครับ map หนึ่ง map สอง map สาม map สี่นะครับเก็บตาเนี่ยนะครับให้ได้ S บวกนะถ้าได้ยิ่งได้ S บวกนี่ยิ่งได้อ่าลูกบาศก์เยอะนะครับอาจจะได้เต็มที่ก็สิบห้าหรือไม่ก็ประมาณสิบสี่อะไรประมาณนั้นไปนะครับถามว่า mission ประจำวันเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ขึ้นนะครับจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราวิ่งสี่ด่านเนี่ยครบหมดแล้วปลดล็อกครบทั้งสี่ด่านแล้วก็คือเราเล่นตรงเนี้ยนะครับเราเล่นเนี่ยได้ได้สุ่มรางวัลเนี่ยสี่ครั้งนะครับถึงจะปลดล็อก mission ประจำวันนะครับผมเนาะประมาณนี้เนาะ อืม โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถามนะครับเนาะก็ ถามว่าเนี่ยหาจากไหนนะครับเนาะอันนี้หาได้จากการที่เราแบบปลดล็อกนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมนะครับเนาะอ่า อันนี้ผมแนะนำนะครับว่าให้ใช้คุกกี้ตัวละครที่วิ่งไวนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นแบบผมนะครับเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปวิ่งกันนะครับ ผมจะทำความเข้าใจสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ เกมเนี่ยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ด่านนะครับ ด่านแรกนะครับจะเป็นด่านที่เป็นด่านที่ให้เราเก็บนะครับ เป็นด่านที่ให้เราเก็บพวกหมอนสีฟ้าหรือว่าสีน้ำตาล หรือว่าพวก ตะเกียงหรือไม่ก็พวกเอ่อพวก ลูกโอ๊กหรือไม่ก็เป็นลูกอะไรสักอย่างนะครับ ให้เราเก็บนะครับ จะมีให้ให้เราเก็บเราก็เก็บตามที่เขาต้องการไปเลยนะครับ ก็จะได้คะแนนไปนะครับเนาะก็ถามว่าถ้าเราเก็บผิดเนี่ยเป็นไรมันไม่เป็นไรนะครับ เก็บผิดก็แค่จะเสียเงินเสียเงินไปเปล่าๆประมาณ กี่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ประมาณสามร้อยหรือเปล่านะครับ ก็จะเสียไปฟรีๆแต่ถามว่าเราเก็บสองอันเลยได้ไหมเก็บได้สองอันแต่ผมไม่แนะนำให้เก็บสองอันให้เก็บอันเดียวอันที่ทางเกมเขากำหนดมาเพราะว่า จะทำให้เราไม่เสียเงินเยอะจะได้มีเงินเอาไปซื้ออันอื่นด้วยนะครับด่านแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะส่วนด่านที่สองนะครับผม ด่านที่สองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเหมือนทางเกมเขาจะมีให้มาแล้วนะครับจะเป็นรูปคล้ายๆรูปอะไรสักอย่างเนี่ยขึ้นมาห้าใบนะครับรูปหมอนขึ้นมาห้าใบให้เราอยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่าเราต้องไปเก็บเพิ่มหรือว่ามันคืออะไรนะครับแต่ถ้าเรามีครบห้าใบก็จะได้คะแนนบวกเพิ่มไปอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็ใครที่ไม่ค่อยมีเซตก็มาดูอันดับ top ได้นะว่าเขาใช้เซตอะไรวิ่งกันเนาะอ่าโอเคนะครับสำหรับด่านสองก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนด่านสามเนี่ย ด่านสามนี่นะครับจะให้เราสังเกตนะครับก็คือมันจะมีชุดนะครับชุดด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นข้างบนเลยก่อนที่เราจะวิ่งนะครับ พอเราวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งช่วงต้นเกมเนี่ยจะมีชุดคุกกี้โผล่มานะครับให้เราเก็บชุดตามที่โผล่มาเลยไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นแว่นเป็นชุดชมพูชุด น้ำตาลกางเกงวอร์มนะครับกางเกงชมพูกางเกงสีขาวอะไรประมาณนี้นะครับให้เราเก็บตามนั้นไปเลยนะครับส่วนด่านที่สี่นะครับด่านที่สี่เนี่ย จะเป็นอารมณ์แบบ เก็บดาวนะครับเก็บดาวยิ่งเราเก็บดาวเยอะก็ยิ่งได้คะแนนบวกจากดาวเยอะนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับด่านที่สี่นะครับก็อธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะงงๆในบทนี้นะครับแต่ถ้าใครดูคลิปนี้หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปเล่นอ่าอันที่สี่นะครับเพราะว่า ยิ่งด่านเยอะนะครับก็ผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครปลดล็อกเอ่อมือระดับโปรนะครับปลดล็อกเนี่ย mission ประจำวันขึ้นแบบเนี้ยถ้าเราจะเก็บ point โบนัสตรงเนี้ยนะครับ point โบนัสตรงเมาส์ผมนะผมแนะนำว่าให้มาเก็บด่านสี่นะครับเนาะอ่าแล้วถ้าใครแบบไม่อยากเล่นนานๆไปเอาไฮเดนเยียเล่นให้เสียเวลาสี่นาทีก็เอาเป็นนี่เลยนะครับอัศวินตามผมได้เลยนะครับใช้เวลาประมาณสองนาทีก็จบหนึ่งเกมแล้วนะครับแป๊บเดียว point point โบนัสก็ตันแล้วนะครับผมเนาะอ่า อ่ะนี่เลยครับผม จึ๊บจึ๊บนะฮะ นี่นะครับอัศวินนะครับไวจริงนะครับผมเล่นประมาณสองนาทีต่อด่านนะครับเนาะต่อรอบนะครับก็ตั๋วหนึ่งมีสิบใบสองนาทีก็ยี่สิบนาทีนะครับก็เล่นครบสิบใบนะครับถ้าผมเอาอัศวินมาเล่นนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงไม่เอาพวกอันดับ top top ที่เขามาเล่นกันนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยกว่าจะรีเนี่ยมันสิ้นเดือนเลยนะครับสิ้นเดือนตุลาสิ้นเดือนหน้าครับผมเนาะเอ่อก็ คิดว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนเดี๋ยวค่อยไปทำแต้มจริงจังกันอันนี้ก็รีบวิ่งเก็บไปก่อนเพราะว่าผมอยากได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะผมอยากได้ที่สุ่มเอามาสุ่มหา skin ตัวละครซาซาเวลนะครับซาเวลจะได้เอามารีวิวด้วยนะครับผมเนาะก็ เดี๋ยวมาเล่นกันให้ดูสักหนึ่งเกมเผื่อคนสงสัยว่าเอ้ยเราจะหาไอการสุ่มได้จากไหนนะครับเนาะก็ใครดูคลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจเยอะนะครับว่าได้จากไหนเนาะอ่า อ่าอันนี้น่าจะเป็นด่านคุกกี้ดีเจเนาะอ่าเพลงยังจำได้อยู่ <laughs> คุกกี้ดีเจนะครับผม เพลงมันมากนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าจะเป็นดาวฟ้าๆเนี่ยนะนะเป็นคล้ายๆแบบอ่าเยลลี่เยลลี่ดาวฟ้าๆนะครับให้เราเก็บนะครับยิ่งเก็บเยอะยิ่งได้คะแนนบวกช่วงท้ายเกมเยอะนะครับซึ่งอ่าเนี่ยนะครับผมขอพูดไว้เลยว่ายิ่งเราผ่านด่านไวเท่าไหร่เวลาเหลือมากเท่าไหร่นะครับยิ่งได้คะแนนเยอะนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้คะแนนอันนี้ไวๆนะครับเพราะฉะนั้นหาตัวละครที่วิ่งไวมานะครับเพื่อเราจะได้แบบเก็บเวลาแล้วก็เก็บของนะครับยิ่งเราเก็บเวลาได้มากเร็วเท่าไหร่ก็เราก็ยิ่งได้คะแนน mission ประจำวันเนี่ยคะแนนไอ้คะแนนที่มันบวกอันนี้ยิ่งเยอะนะครับผมเนาะอันนี้ผมเล่นได้ด่านหนึ่งประมาณห้าสิบเลยนะครับ ถ้าแบบบวกเต็มที่อ่ะประมาณห้าสิบเลยนะครับรวมกับตัวคุกกี้เซาเบลที่แบบบวกเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ ก็จะผ่านมาแล้วนะครับเห็นไหมว่าบวกมาต้องสี่สิบห้านะครับเนาะ point ตำแหน่งอะเนาะอ่าก็สะสมนะครับอ่าเห็นไหมครับว่าตอนแรกอะผมสุ่มได้ห้าครั้งนะครับอ่าตอนแรกอะผมมีสุ่มสี่ครั้งนะครับตอนนี้กลายเป็นห้าครั้งแล้วนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับก็ผมแนะนำนะครับว่ายิ่งเราผ่านด่านเร็วมากเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งได้เขาเรียกว่า point ตำแหน่งเนี่ย point ตำแหน่งตรงเนี้ยยิ่งเยอะนะครับเนี่ย point ตำแหน่งตรงเนี้ยก็ยิ่งจะออกเยอะนะครับแล้วยิ่งเรามีคุกกี้ buff อย่างคุกกี้เนี่ยตัวละครเนี่ยนะครับซาเบลเนี่ยนะครับยิ่งเราได้คะแนน point ตำแหน่งเยอะมากขึ้นทำให้เราแบบเอาสุ่มตรงเนี้ยมาได้เยอะขึ้นนะครับตอนแรกเห็นไหมครับว่าผมมีสุ่มได้แค่สี่ครั้งเนี่ยตอนนี้ผมได้มาห้าครั้งแล้วเพราะว่าผมเก็บตรงเนี้ยครบนะครับเนาะตรงนี้เลยนะครับก็อย่าลืมมาเก็บกันนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มก่อนปิดคลิปนะครับไปเลยรอบแรก ได้ skin เลยเปล่านะครับผม อ่า ไม่ได้นะครับก็ในตารางเนี่ยก็จะเหมาก็ประมาณสิบรอบก็ประมาณสิบครั้งนะครับถึงจะเหมากระดานไม่รู้จะเหมากระดานหรือเปล่านะครับรอบที่สอง ไปเลย อ่ายังไม่ได้นะครับรอบที่สาม ชึบไม่ออกล็อกนะครับน่าจะออกยากอยู่แหละนะครับ <laughs> รอบที่สี่เลยครับผม อ่ารอบที่ห้ารอบสุดท้ายออกหรือเปล่า เรียบร้อยอ่า สองพัน เพชรก็โอเคนะได้ สองพัน เพชรนะครับก็ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเก็บเพิ่มนะครับก็สุ่มอีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะมีทั้งหมด ห้าอันที่ผมต้องยังยังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาสุ่มนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับก็หวังว่าจะทุกคนจะเข้าใจนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้ถ้าผม มองเห็นเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับถ้าผมอ่านเจอนะเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับก็ใครที่ดูจบก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม